บทที่ 253 โดนเล่นงานแล้ว ทั้งสองคนหัวเราะเยาะเย้ยเสียงดัง หลักฐานเล่า ไม่มีหลักฐานอะไรสักอย่าง หนิวต้าไห่พูดอย่างร้อนตัว สิ่งที่ข้าพูดเป็นความจริงนะขอรับ ผู้อาวุโสข้าขอร้องท่านโปรดหยุดด้วยเถอะ ศิษย์ที่มาคุมสอบเหล่านั้นมีพรสวรรค์สูงส่ง เขาแข็งแกร่งอย่างยิ่งกระทั่งสัตว์อสูรระดับ8ยังฆ่าได้เลย เก่งแบบที่ข้าไม่เคยเห็นมาก่อนผู้อาวุโสขอร้องท่านล่ะ อู่ห้าวอู่ค่อยกล่าวคำ เจ้าอาศัยหลักฐานอะไร ที่จะทำให้ข้าเชื่อเจ้า ในตอนไม่มีหลักฐานเช่นนี้เจ้ากลับใส่ร้ายผู้อาวุโสฝ่ายนอกท่านหนึ่ง นี่ละเมิดกฎของสำนักโดยแท้ นิวต้าไห่กล่าวข้าไม่ได้หลอกท่านจริงๆข้าเห็นกับตา ผู้อาวุโสท่านช่วยข้าเถอะ ระหว่างที่พูดนั้นหนิวต้าไห่เองทำอะไรมากไม่ได้ตุบเสียงหนึ่งเขาคุกเข่าลงไปกับพื้นกล่าว ข้าขอโขกศีรษะให้ท่านขอร้องช่วยหยุดที อูห้าวอูสีหน้าตะลึงแค่นเสียง น่ารำคาญ เจ้าไม่มีหลักฐาน กลับหาว่าคนตระกูลโจอยากจะแก้แค้น ยิ่งอยากให้ข้ายุติการสอบแล้วจะให้สิทธิ์คนอื่นทำเยี่ยงไร เจ้าเคยคิดหรือไม่ ไม่ได้ ไม่ได้เด็ดขาด อูห้าวอูกล่าวหนักแน่น ตุบ เยเวียนหลิงเองคุกเข่าลงไปอีกคน ผู้อาวุโสอูขอร้องท่านได้โปรดหาทางด้วยเจ้ากะ หัวคิ้วของอูห้าวอูกระตุกคราหนึ่งเขาลูบหนวดของตนแล้วทำสีหน้ายุ่งยากใจ ยุติการสอบนะคงทำไม่ได้ แต่หากจะให้ข้าเข้าไปช่วยคนผู้หนึ่งน่าไม่ใช่ปัญหาไม่อย่างนั้นล่ะก็ ตาเล็กๆของอูห้าวอูเกลือกกลิ้งรอบหนึ่ง เยเวียนหลิงไม่ลังเล นางจัดแจงส่งกระบี่หยกของตนให้กล่าว กระบี่เล่มนี้คือกระบี่วิญญาณเสวียนเจี้ยนระดับ9เป็นสิ่งที่ข้าดึงจากสุสานกระบี่ด้วยตนเองท่านโปรดรับไว้เถิด อูห้าวอูค่อยๆรับไป มองกระบี่นั้นคราหนึ่งกล่าว เป็นกระบี่ที่ไม่เลวเลย ทว่านี่ไม่เพียงพอที่จะให้ข้าสอดมือเข้าไปยุ่งหรอก เห็นชัดว่าเขาต้องการของที่ดีกว่านี้ นิวต้าไห่กัดฟันเขาดึงเอาดาบอัคคีที่หลงเฟยให้ไว้มาแล้วกล่าว ดาบนี้น่าจะพอนะ เพื่อจะช่วยหลงเฟยเขาจึงยอมนำสิ่งที่มีค่าที่สุดของตนเองออกมา เยเวียนหลิงจับแขนของหนิวต้าไห่นางส่ายหน้า หนิวต้าไห่กล่าว ไม่เป็นไร อาวุธเหล่านี้ดีให้ตายยังไงก็เป็นแค่ของชิ้นหนึ่ง หากว่าพี่ใหญ่เกิดเรื่องทั้งชีวิตข้าคงไม่ให้อภัยตัวเอง หลงเฟยเคยช่วยเขามาแล้ว อีกทั้งเขาเองก็เหมือนกับหยวนป้า หลงเฟยเป็นผู้เดียวที่มองเห็นเขาเป็นมนุษย์ผู้หนึ่ง ในสำนักเสวียนเจี้ยนไม่มีใครเห็นเขาอยู่ในสายตาเลย หลงเฟยยังมาสำนักนี้เพื่อเขา ในใจของเขานั้นซาบซึ้งยิ่ง ก่อนหน้านี้เขามือเปล่ามาตลอด เคยชินกับวันเวลาที่ไม่มีอาวุธแล้ว อูห้าวอูมองดูประกายดาบที่สาดแสงออกมาจากดาบอัคคีเต็มสองตาราวกับว่ามองเห็นสาวงามเปลือยกายกระนั้นซาบซึ้งใจยิ่ง อาวุธวิญญาณระดับสวรรค์ ต่อให้เป็นสำนักเสวียนเจี้ยนคงมีไม่มาก นิวต้าไห่ถาม ผู้อาวุโสอูท่านจะช่วยพี่ใหญ่ของข้าได้ไหม อูห้าวอูแค่นเสียงตอบ เจ้าอยากให้ข้าช่วยหรือไม่ ตอนนี้ลงมือยังพอจะทันหากว่าช้าไปไม่แน่ว่า นิวต้าไห่ไม่ได้ลังเลรีบส่งดาบให้ ถ้าอย่างนั้นท่านไปเถอะ อูห้าวอูระงับความยินดีในใจรับดาบอัคคีมาแล้วมองดูโดยละเอียด ดาบดีดาบดียิ่ง ดาบนี้คงเป็นอาวุธวิญญาณระดับสวรรค์สินะ ฮ่าฮ่าฮ่า ในเวลานี้เฉินลี่หูเดินมา ฮ่าฮ่าฮ่า ในเวลาเดียวกันโจหยวนเหอเองเดินตามมาพร้อมหัวเราะเสียงดัง ฮ่าฮ่าฮ่า ติดกับแล้วพวกมันเป็นพวกเดียวกัน หนิวต้าไห่รีบกระโดดผลุงขึ้น หมายจะแย่งเอาอาวุธเทพทั้งสองออกมาทว่าไม่รอให้เขาวิ่งเข้าไปแย่งกลับถูกอูห้าวอูเตะลอยออกไปมันพูดเสียงเหี้ยม หนิวต้าไห่เจ้ากล้าแย่งของผู้อาวุโสมีโทษประหาร หนิวต้าไห่กระอักเลือดคำโตสบทด่าโกรธเกรี้ยว ชาติหมาข้าขอสาปบรรพบุรุษเจ้าเอาดาบอัคคีคืนข้ามาซะ เยเวียนหลิงเองมีสีหน้าเดือดดาลเช่นกัน ถูกหลอกเสียแล้ว นางไม่มีทางคิดออกเลยว่า ผู้อาวุโสฝ่ายในที่แท้วางแผนกับโจหยวนเหอเช่นกัน ตั้งแต่แรกนั้นโจหยวนเหอกับเฉินลี่หูแอบฟังอยู่ในที่ลับ พลังอำนาจของตระกูลโจไม่เพียงแค่อยู่ในฝ่ายนอกแต่ในฝ่ายในก็มีไม่น้อย อูห้าวอูกล่าว ดาบอะไรล่ะ เจ้าเคยให้ดาบข้าหรือข้าไม่เห็นจะจำได้ พวกเจ้าเห็นหรือไม่ ลูกศิษย์ที่เฝ้ารักษาประตูสองคนส่ายหัว ข้าเห็นเพียงแต่เขาพยายามขโมยของท่าน แต่ไม่เห็นเลยว่าให้ดาบท่านเมื่อไหร่ สีหน้าอูห้าวอูดูพอใจแสดงรอยยิ้มสาแก่ใจออกมา ได้ยินหรือไม่ข้าไม่ได้เอาดาบของเจ้าไป หมูอย่างเจ้าจะพูดอะไรควรให้เกียรติข้าด้วย หนิวต้าไห่โกรธทะลุฟ้าพุ่งเข้าไปเหมือนจะเสียสติแล้ว เอาดาบคืนข้ามา นี่เป็นดาบที่หลงเฟยให้เขา เขาอยากจะใช้ดาบนี้บุกบั่นสร้างโรงหลอมอาวุธขึ้นมาใหม่ ทว่าบัดนี้เหมือนมีเมฆหมอกบังแล้ว หนิวต้าไห่พุ่งเข้าไป ครานี้ไม่ใช่อู่ห้าวอูลงมือแต่เป็นเฉินลี่หู ฝ่ามือกางออกตบเขาลงไปทีหนึ่งแค่นเสียงกล่าว กล้าใส่ร้ายข้า เจ้านับเป็นตัวอะไร ป้าบ ฝ่ามือนี้ฟาดหน้าอกของหนิวต้าไห่ไปเต็มๆร่างของหนิวต้าไห่ลอยอยู่กลางอากาศก่อนจะค่อยๆหมุนคว้างตกลงบนพื้นอย่างแรง ป้าบ หนิวต้าไห่กระอักเลือดสีดำออกมา สีหน้าซีดขาวสองตาขึ้นโกรธมองดูทั้งสามคน เอาดาบคืนให้ข้าเอาดาบคืนให้ข้า สีหน้าของเยเวียนหลิงเองเย็นชาอย่างยิ่ง ทำอะไรไม่ได้ พลังฝึกปรือของผู้อาวุโสทั้งสองเหนือกว่าพวกตนมาก เยเวียนหลิงกระโจนไปหาหนิวต้าไห่กล่าว ศิษย์พี่หนิว หากโดนอีกฝ่ามือเกรงว่าเขาคงจะตายอยู่ที่นี่เป็นแน่ เฉินลี่หูเมื่อครู่ลงมือกระถึงตาย หากว่าหนิวต้าไห่พุ่งเข้าไปอีกเขาต้องตายแน่นอน หนิวต้าไห่ไม่ยอมไม่ยินยอมอย่างยิ่ง แต่ว่าพวกเขาอ่อนแอเกินไป โจหยวนเหอแสยิ้มเชือดเฉือนมาให้ อาศัยเพียงขยะอย่างพวกเจ้าสองคนจะสู้กับข้า กระทั่งคุณสมบัติเจ้ายังไม่มีเลยเข้าใจหรือไม่ พวกเจ้าวางใจเถอะ หลังจากที่หมอนี่ตายก็ถึงคราวพวกเจ้าแล้ว โจหยวนเหอหัวเราะออกมา เขาเตรียมการเอาไว้พร้อมแล้ว บวกกับอิทธิพลของโจเทียนอวี ทั้งสำนักเสวียนเจี้ยนย่อมช่วยเขา อาศัยอะไรกับแค่หนิวต้าไห่กับเยเวียนหลิง หลงเฟยจะสู้เขาได้ยังไง จะสู้กับเขาเหมือนงัดข้อกับทั้งสำนักและควรต้องทราบว่าโจเทียนอวีคือศิษย์ก้นกุฏิของเจ้าสำนักด้วย เยเวียนหลิงกล่าวเสียงต่ำหากว่าหลงเฟยฆ่าพวกเขาทั้งหมดเล่า ประโยคเยือกเย็นนี้หนึ่งประโยค ทั้งสามคนสบตากันก่อนจะหัวเราะออกมา ฮ่าฮ่าฮ่า มันเนี่ยนะ โจหยวนเหอหัวเราะ อาศัยแค่มันที่จุดตันเถียนพัง เส้นโลหิตทลายเลือดมังกรถูกสูบจนเป็นแค่ขยะที่ไร้เลือดมังกรสักหยด จะอาศัยอะไรเล่าฮ่าฮ่า เจ้ากำลังฝันอยู่หรือไง ขยะเพียงแค่นี้จะทำร้ายศิษย์กว่า300คนได้ยังไง พวกเจ้าหวังมากไปแล้ว ในเย็นวันนี้เองที่เขาสืบประวัติของหลงเฟยมาแล้ว โจหยวนเหอไม่อยากให้รายละเอียดหลุดรอด จะบี้มดสักตัวเขาต้องสืบให้ละเอียดกับหลงเฟยก็เช่นเดียวกัน เยเวียนหลิงถามอีกคราหนึ่ง หากว่าหลงเฟยฆ่าพวกมันทั้งหมดเล่า ครานี้เฉินลี่หูหัวเราะเสียงชืด หากมันเก่งขนาดนั้น คนเยี่ยงนี้ย่อมเป็นศิษย์ในสำนักเสวียนเจี้ยนได้ แต่ว่าเขาเป็นแค่ขยะเท่านั้น ฮ่าฮ่าฮ่า เสียงของเยเวียนหลิงยิ่งพูดยิ่งเย็นชา ถามอีกคราหนึ่งคราวนี้หันไปจ้องอู่ห้าวอู่ หากว่าเขาจัดการฆ่าทุกคนได้เล่า อู่ห้าวอู่เอ่ยอย่างไม่ใส่ใจ พวกข้าย่อมไม่ตามถามไถ่ความรับผิดชอบอีก เยเวียนหลิงสายตาขึ้นโกรธ นางถามอย่างเย็นยะเยือกถึงที่สุด ถ้าอย่างนั้นพวกท่านรอเก็บศพพวกเขาเถอะ ในเวลาเดียวกันนั้นเอง หลงเฟยนั้นถูกศิษย์ทั้ง300คนล้อมไว้แล้ว บทที่254ไสหัวไปมังกรวัชรพิโรธ หลงเฟยถูกล้อมแล้ว ศิษย์ชั้นเลิศ300คนล้อมเขาเอาไว้แม้แต่มดยังไม่อาจหลุดรอดคนเหล่านี้ไปได้ หลงเฟยอึ้งไป ที่แท้ศิษย์นอกทั้ง300คนนี้มีไว้เพื่อจัดการกับข้าหรือเนี่ย เขานึกไปว่าคนของตระกูลโจจะลงมือเองไม่ได้คิดว่าคนตระกูลโจที่แท้ที่จะส่งคนจำนวนมากขนาดนี้มาจัดการเขา เป็นศิษย์นอกตั้ง300คนเชียวนะ อิทธิพลของตระกูลโจที่สำนักเสวียนเจี้ยนนั้นนับว่าไม่น้อยจริงๆ สามารถจัดส่งคนจำนวนมากมารับมือเขาได้ ทว่าหลงเฟยไม่ได้กลัวสักนิด กลับกันเขากลับรู้สึกตื่นเต้นด้วยซ้ำ เพราะอะไรน่าเหรอ เพราะว่า ศิษย์ชั้นดีตั้ง300คนเอาค่าประสบการณ์มาให้เป็นกระบุงเลยนะเฟย แถมค่าปราณแท้อีกเป็นกระบุงด้วย ตอนนี้เขายิ่งกังวลอยู่ว่าตัวเองหาสัตว์อสูรมาปกค่าปราณแท้ที่ไม่พอยังไง เมื่อมองเห็นศิษย์เหล่านี้เขาหมดกังวลแล้ว โจเทียนอวินแค่นหัวเราะเสียงเย็น ไอ้ลูกหมาในเขตแดนลี้ลับวัดเหลยหลงแกฆ่าน้องชายข้า แย่งสมบัติเหลยหลงของน้องข้าแล้วยังกล้ามาสำนักเสวียนเจี้ยนอีก ข้าต้องยกย่องเจ้าจริงๆเอาความกล้ามาจากไหนกัน ส่งสมบัติวัดเหลยหลงออกมาวันนี้ข้าจะให้เจ้าตายศพสมบูรณ์ สมบัติวัดเหลยหลง นี่สินะเป้าหมายที่แท้จริงของตระกูลโจ เพื่อศิษย์ที่เข้าร่วมสอบคนหนึ่งโจหยวนเหอจะลงมือโหดเหี้ยมเท่านี้ไปทำไม นี่เพื่อสมบัติของวัดเหลยหลงแท้ๆ พวกนิวต้าไห่3คนสามารถกลับออกมาอย่างปลอดภัย แต่วัดกลับพังลงนี่แสดงให้เห็นว่าสมบัติของวัดเหลยหลงถูกพวกหลงเฟยเอาไปแล้ว ขอเพียงยึดสมบัติวัดเหลยหลงได้อิทธิพลของตระกูลโจจะยิ่งยกระดับไปอีกขั้น นี่เป็นเหตุผลว่าทำไมโจหยวนเหอถึงลงมือรุนแรงขนาดนี้ หลงเฟยอึ้งไปพักหนึ่งก่อนจะเอ่ย สมบัติลี้ลับวัดเหลยหลง โจเทียนอวินสองตาขึ้นโกรธกล่าว ทำไมเล่าเจ้าคงไม่บอกว่าหาไม่พบหรอกนะ ข้าค้นทั่ววัดเหลยหลงแล้ว ตอนนี้มันพัง เห็นได้ชัดว่าสมบัติในวัดนั้นเจ้าเอาไปแล้ว สมบัตินี้แต่เดิมควรตกเป็นของตระกูลข้า ตอนนี้เจ้ากลับแย่งไป กล้าเอาของคนตระกูลเราไปไม่อนุญาตให้มีชีวิตอยู่ ส่งออกมาให้ข้าซะดีๆ ไม่อย่างนั้นข้าจะทรมานเจ้า พวกเขาปักใจแน่ว่าสมบัติอยู่กับหลงเฟย หลงเฟยใช้สายตากวาดมองฝูงชนกล่าว สมบัติน่าอยู่กับข้า ท่านอยากได้อะไรเล่า อาวุธเทพใช่ไหม ในระหว่างที่กล่าว หลงเฟยหยิบคทามังกรวัตออกมา กระแทกลงกับพื้นเมื่อปักเอาไว้แล้วเขาเริ่มหัวเราะ อาวุธเทพอย่างคทามังกรวัชระนี้พวกเจ้าอยากได้หรือไม่ งั้นก็รีบมาเอาไปสิ ไข่มุกที่ล้อมรอบไปด้วยลายมังกรสายฟ้าทั้ง8ตัว บนร่างทอกลิ่นอายของเทพเต็มเปี่ยม เหล่าศิษย์ทั้ง300คนตะลึงสายตาของพวกมันทอประกายวาบมีแววโลภเจือปน อาวุธเทพ นี่เป็นครั้งแรกที่เห็นอาวุธเทพเลย มุกมังกรทั้ง8พลังสายฟ้าที่เจือแน่นช่างดูทรงพลังยิ่ง นี่เป็นอาวุธเทพจริงๆ ตอนที่พวกมันถกเถียงกันอยู่นั้นเสียงของเฟยเอ๋อลอยเข้าสู่สมองของหลงเฟยกล่าว พี่หลงเฟยข้าไม่ชอบพวกมัน หลงเฟยส่งกระแสความคิด เจ้าไม่ชอบพวกมัน งั้นดีเลย อีกสักครู่เจ้าอาละวาดให้เต็มที่สักรอบ ฮีฮี เฟยเอ๋อส่งเสียงซุกซนพยักหน้ากล่าว รอสักหน่อยนะ ข้าจะเผาพวกมันให้ไม่เป็นตอตะโกเลย ตอตะโก ฮ่าฮ่าเข้าใจคิด หลงเฟยดูรอคอยเช่นกัน อาวุธเทพนั้นเทียบกับสมบัติวิญญาณแล้วเป็นคนละแบบ อาศัยแค่กลิ่นอายก็ไม่เหมือนแล้ว กลิ่นอายของอาวุธเทพนั้นเข้มข้นยิ่งยิ่งเป็นอาวุธเทพที่แข็งแกร่งมากเท่าไหร่กลิ่นอายยิ่งเจือเข้ม โจเทียนอวินตะลึงเขาไม่คิดว่าหลงเฟยจะยอมให้ง่ายๆมันรีบรุดเข้าไปจะเอาอาวุธเทพพลางกล่าวแบบพอใจ ไอ้หนุ่มนับว่าเจ้ารู้งาน ส่งอาวุธเทพมาแล้ว ข้าจะให้เจ้าตายศพสวยๆ หลงเฟยกล่าว มาเอาสิ กล้าก็เข้ามาเอาเลย สีหน้าหลงเฟยส่งยิ้มบางเบาให้แก่โจเทียนอวินพลางคิดในใจ ศิษย์นอกทั้ง300คนน่าจะพอเติมเต็มปราณแท้นะ โจเทียนอวินสองตาครึ่งโกรธแค้นเสียงกล่าว เจ้ายังคิดจะเล่นลูกไม้อะไรอีก หลงเฟยพูดอย่างเหยียดหยาม เล่นบ้านแกนะสิอาวุธเทพปักอยู่ตรงหน้าแล้วกล้าก็มาเอาไปสักทีสิวะ เอาไปงั้นเหรอง่ายๆเนี่ยนะ อย่าว่าแต่โจเทียนอวินสงสัย กระทั่งศิษย์ทั่วไปรอบตัวสีหน้ายังฉายแววฉงนเลย นี่เป็นอาวุธเทพเชียวนะ พูดว่าให้เอาไปก็เอาได้เลยเหรอ ไม่ต่อต้านสักนิดเลยงั้นเหรอ บอกว่าคนออกลูกเป็นลิงยังน่าเชื่อกว่าเลย ไม่รอให้โจเทียนอวินกล่าวหลงเฟยแค่นเสียงเย็น ไม่กล้ามาเอาสินะ ถ้าไม่กล้ามาเอาก็ไม่ต่างกับขยะไสหัวไปซะ หลงเฟยด่าแบบไม่มีชิ้นดี ขยะอย่างแกนี่แม้แต่ความกล้าก็ไม่มี ยังคิดอยากจะถืออาวุธเทพ เจ้าได้กว่าน้องชายเจ้านักขยะเอ๋ย เขาดูบ้าคลั่งเต็มที่ ราวกับว่าศิษย์300คนไม่ได้ล้อมเขาไว้ แต่เป็นตัวเองที่บีบพวกมันไว้ในอุ้งมือ โจเทียนอวินสีหน้าดูไม่ได้สองมือกำแน่นกล่าวกับศิษย์ที่อยู่ข้างๆ เจ้าไปหยิบมาให้ข้า ไม่รอให้ศิษย์ผู้นั้นเดินเข้ามาหลงเฟยดูถูก เจ้าเป็นขยะของจริง ยังจะมีศิษย์ชั้นเลิศ300คนของฝ่ายนอกอีก ดูไปแล้วพวกเจ้าเป็นได้แค่กองขี้ ไอ้ลูกหมา เจ้าอย่าโอหังมากไปนัก โจเทียนอวินตะโกน หลงเฟยยกยิ้มมุมปาก ข้าโอหังแล้วจะทำไมหา โจเทียนอวินแค่นเสียงโกรธ ข้าอยากจะดูว่าเจ้าจะโอหังไปได้สักกี่น้ำ ทุกคนฟังคำสั่ง ลงมือพร้อมกัน ถ้าได้อาวุธเทพมาแล้ว ข้าโจเทียนอวินจะไม่ทำให้พวกเจ้าเสียเปรียบ ข้าจะไม่ทำตัวแย่กับพวกเจ้า เขาไม่กล้าเข้าไปไม่กล้าเข้าไปจริงๆ เพราะนั่นคืออาวุธเทพเขาคุมมันไม่ได้แน่ๆ ทั้งหมดฟังคำสั่งก้าวเข้าไปหนึ่งก้าว ไม่ว่าจะพูดเช่นรายการได้จับอาวุธเทพคราหนึ่งสามารถคุยโม้โอ้อวดไปได้ทั้งชีวิตแล้ว คนทั้ง300มุ่งเข้าไปเร็วรี่รอบตัวหลงเฟยค่อยแคบลงเรื่อยๆ หลงเฟยตอนนี้เริ่มมีปฏิกิริยา ศิษย์ทั้ง300คนค่อยๆเข้ามาในระยะโจมตีของคทามังกรวัชระเขาทำท่าหวาดกลัว โจเทียนอวินเจ้านี่มันหน้าตัวเมียตัวเองไม่กล้าเข้ามา ยังให้ผู้อื่นมาแทนอีก โจเทียนอวินมองหลงเฟยที่กำลังแซงกลัว ฮ่าฮ่า แกกร่างอีกสิ กร่างอีก ทำไมตอนนี้กลัวแล้วเล่า จะสู้กับข้า ขยะเช่นเจ้าควรจะตักน้ำใส่กะโหลกชะโงกดูเงาเถิด จะอาศัยอะไรมาสู้กับข้าได้ ที่นี่คือถิ่นของตระกูลโจเข้าใจหรือไม่ เขาได้ใจขึ้นมา เพราะว่าหลงเฟยกำลังกลัว เขารู้ว่าคทามังกรวัชระมีอะไรทำแม่งแม่งอยู่ แต่ต่อให้ทะแม่งแค่ไหนคงฆ่าคนจำนวนมากขนาดนั้นไม่ได้ ปราณแท้ของหลงเฟยไม่พอแน่ๆ ฮ่าฮ่า ไอ้สวะแกไม่มีไม้อื่นแล้วใช่ไหม อาวุธเทพกลายเป็นของตระกูลโจข้าแล้ว โจเทียนอวินหัวเราะสะใจ เหล่าศิษย์ตีวงแคบเข้าๆสุดท้ายแล้วทุกคนอยู่ในระยะไม่ถึง2 เมตรเท่านั้น คนทั้งมวลมองดูหลงเฟยนิ่งขรึมแต่ละคนทำสีหน้าดูถูกเหยียดหยาม ไอ้ขยะส่งอาวุธเทพออกมา ส่งมาสิ อย่างเจ้ากู้ควรมีมันด้วยเหรอ ไม่มีคุณสมบัติโดยแท้ ในเวลานี้เองหลงเฟยถามคำหนึ่ง เฟยเอ๋อเจ้าเตรียมพร้อมหรือยัง เฟยเอ๋อเตรียมพร้อมแล้ว งั้นก็ดี ทันใดนั้น หลงเฟยคิ้วขมวดแน่นปราณแท้หมุนวน มือหนึ่งของเขากำคทามังกรวัตไว้พร้อมตะโกนอย่างโกรธเกรี้ยว มังกรวัชรพิโรธใส่หัวไปซะ